<coughs> พี่น้อง <coughs> มื้อนี้สิมา อั่น เฮ็ดไอ้น้ำหมัก น้ำ น้ำหมักให้ทดลอง น้ำหมัก วิธี วิธีเฮ็ดน้ำหมัก อั่น น้ำหมัก น้ำซาวข้าวเนี่ย ข้อยลองไว้หลายหลายมื้อ ลองไว้หลายมื้อเด้อ ได้กะคุหนึ่ง ลองไว้ ลองไว้ มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ด อั่น น้ำหมักซาวข้าวไว้ท่าไปหดผัก หดผักสิมี อั่น มันสิหวาน สิกรอบ ใบก็สิเขียว สิมีหยังแหน่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มีหยังแหน่นี่ มี อั่น น้ำตาล คันผู้ใดบ่มี คันผู้ใดบ่มีไอ้น้ำตาลก็มีน้ำตาล กับไอ้ผงชูรส กับ อั่น เอ็มร้อย เอ็มร้อยนี่ใช้ยี่ห้อหยังก็ได้ กระทิงแดงอิหยังก็ได้ ได้หมด กับไข่สองหน่วย ไข่สองหน่วย สิมาเฮ็ด วิธีเฮ็ด มา สิมาเบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งเด้อ ตอกไข่ลงใส่ ลงใส่เลย อันนี้ก็ยองลงใส่กันเลย ผงชูรส ใส่หมดห่อเลย สิบบาท คันผู้ใด อั่น บ่มีกากน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล นี่ล่ะ กากน้ำตาลเด้อ ข้อยบ่คิดพ้อ ข้อยลืม ข้อยเป็นคนหัวสมองตื้อจั่งใดบุ แต่ว่า อั่น คันทฤษฎีข้อยบ่สู้ แต่ว่าปฏิบัตินี่ข้อยสู้อยู่ อือ ก็น้ำตาล หาผู้สิมาจับกล้องให้ก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย จักแม่นข้อย ตะนายให้ ใส่ครึ่งโล เพราะว่าน้ำซาวข้าวมันหลาย เฒ่า มาเปิดน้ำนี่ให้ข้อยแหน่เร็ว มาเปิดอันขวด เอ็มร้อยให้ข้อยแหน่ บ่มีผู้อั่นนี่ข้อยนี่ก็คนคนคนให้ละลาย ให้น้ำตาลละลายก็มาให้ใส่ขวดไว้ หมักไว้จักเจ็ดมื้อก็เอาไป อั่น หด เอาไปฉีดพ่นน้ำ โอ้ ไปฉีดพ่นผัก ผักก็สิกรอบหวานงาม น้ำซาวข้าวหมู่เจ้าอย่าเอาถิ้มเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าเอาถิ้ม เพราะว่ามันเป็น มีวิตามินมีอิหยังหลายอย่างอยู่ในน้ำซาวข้าว เฮ็ดอิหยังก็ดีหมด น้ำซาวข้าว เออ เปิดให้แหน่ โอ๊ย จักแม่นหาตัวช่วยยาก บ่ได้ให้เข้าดอกที่ อั่น ฮะ เอ็มร้อย อืม คนคน เจ็ดมื้อก็เอามาใช้ได้แล้ว น้ำซาวข้าวอย่าเอาถิ้มพี่น้องเอ้ย เอาใส่อันนี้ก็ไปหดบักพริกบักเขือ มันสิเฮ็ดให้ข้าวข้วนเหนียว อืม เสร็จ เป็นเสร็จพิธีแล้วค่ะ ก็รอท่าเจ็ดมื้อ ใส่กระปุกไว้ ใส่ไอ้ขวดไว้ แล้วก็มาไห่เอา ไปหด เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่ง สวัสดีค่ะ